สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เชฟเน็ตนวราเปลี่ยนเบลเลอร์จากแสงแดด Cooking Studio นะคะ วันนี้มาสาธิตเมนูขนมหวานง่ายๆอีกแล้วค่ะ โดยใช้เครื่อง ActiFry ค่ะ วันนี้เราจะทำกล้วยบวชชีกันนะคะ ส่วนผสมมีง่ายๆ กะทินะคะ กะทิกล่องหรือว่ากะทิสดก็ได้นะคะ น้ำตาลมะพร้าว เกลือ น้ำตาลทราย น้ำเปล่า แล้วก็กล้วยน้ำว้าค่ะ เคล็ดลับในการทำเมนูนี้นะคะ พยายามเลือกกล้วยน้ำว้าที่สุกไม่มากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกล้วยบวชชีของเราเนี่ยเนื้อกล้วยจะนิ่มจนเกินไปนะคะ อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่ากล้วยห่ามหรือว่าสุกน้อยจนเกินไปเนี่ยรสก็จะออกมาฝาดไม่หวานอร่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกคือเนทจะนำหางกะทิไปต้มให้เดือดก่อนที่จะใส่กล้วยลงไปนะคะ หางกะทิของเราก็คือการใส่กะทิสดหรือว่า หัวกะทินะคะลงไป โดยแบ่งครึ่งหนึ่งนะคะ จากกะทิ 500 กรัม เราจะแบ่งประมาณ 250 กรัม ใส่ลงในเครื่องค่ะ กับส่วนผสมน้ำประมาณ 250 กรัม หรือว่า 1 ถ้วยนะคะ ตั้งเวลาให้หางกะทิเดือดประมาณ 10 นาทีค่ะ ระหว่างนี้นะคะเราจะมาทำเตรียมหัวกะทิที่เหลือผสมกับน้ำตาลนะคะ โดยจะมี น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทรายค่ะ เกลือนะคะ แล้วก็ใส่ กะทิที่เหลือนะคะ คนให้น้ำตาลละลายเข้ากันค่ะ ตอนแรกเราก็ใส่กะทิให้น้อยลงหน่อยนะคะ เวลาคนเนี่ยมันจะได้ละลายง่ายขึ้นค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากเพิ่มกลิ่นหอมให้กับกล้วยบวชชีนะคะ อาจจะใส่เป็นใบเตยนะคะ มัดผูกเป็นปมแล้วก็ลงไปต้มกับหางกะทิก็ได้ค่ะ ก็จะได้กลิ่นหอมเพิ่มขึ้นไปอีกแบบหนึ่งนะคะ พอน้ำตาลเริ่มละลายนะคะ เราก็จะใส่กะทิที่เหลือหมดเลย หลังจากครบ 10 นาทีแล้วนะคะ หางกะทิเราก็เดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาใส่กล้วยน้ำว้าลงไปค่ะ ปิดฝานะคะ แล้วก็ตั้งเวลาอีกประมาณ 10 นาทีค่ะ ค่ะ ทีนี้กล้วยของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เราจะมาใส่กะทิส่วนที่2กันค่ะ ตั้งเวลาเพิ่มอีกประมาณ10นาทีค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมนูกล้วยบวชชีง่ายๆของเรา สูตรนี้นะคะรับประทานได้ประมาณ4ท่านค่ะ เรียบร้อยค่ะ เมนูง่ายๆจาก ActiFry แค่นี้ก็อร่อยกันได้ทั้งครอบครัวแล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เน็ตก็อยากจะแนะนำทุกท่านให้เข้าไปดูเมนูอาหารเพิ่มเติม หรือว่าติดตามความเคลื่อนไหวของกิจกรรมจาก ActiFry นะคะ ได้ที่ www.facebook.com/thaicookingactifry ค่ะ